ทำไมพอลลิตินราคาแพงจัง สวัสดีครับพวกผมอีกเช่นเคยนะฮะโค้ชไอซ์นะครับก็มีบางคนนะฮะที่มาถามว่าโอ๊ยทำไมพอลลิตินเนี่ยราคามันแพงแพงมากเลยนะครับต้องบอกว่าคืออย่างนี้ถ้าคำว่าแพงเนี่ยนะครับอาจจะเทียบไม่ได้กับทุกคนนะครับความหมายคำว่าแพงแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันคือมันมีคำนิยามอย่างนี้คำนิยามคำว่าแพงเนี่ยคือการที่เราจ่ายของอะไรไปแล้วรู้สึกว่าไม่คุ้มค่ามันจะรู้สึกว่าแพงทันทีคือลืมไปเลยว่าเฮ้ยเราจ่ายเงินที่มากกว่าที่จะซื้อพอลลิตินเยอะแยะเลยนะถ้าลองทบทวนในชีวิตท่านดูนะทำไมท่านยอมจ่ายยอมผ่อนบ้านหลังหลายๆล้านบางคนยอมผ่อนรถราคาหลายๆแสนมันถูกเหรอฮะไม่ได้ถูกนะแน่ๆมันแพงนะครับถ้าพูดถึงแพงไหมแต่ทำไมรู้สึกไม่แพงอ่ะเราเอามาใช้เราสร้างอาชีพเรามาได้ประโยชน์ จริงไม่จริงครับบ้านเราได้ที่พักอาศัยเราได้อยู่เราภาคภูมิใจ นะฮะวันนี้ครับเราจ่ายให้กับทุกๆอย่างในชีวิตเราได้โดยที่คำว่าแพงแทบไม่ได้มีนะบางอย่างแพงกว่านี้เยอะบางครั้งท่านเชื่อไหม ท่านยอมจ่ายค่าผ่าตัดครั้งละหลายๆแสนได้ ทำไงก็ถ้าไม่จ่ายมาก็ไม่ได้ผ่ายอมจ่ายไหมฮะยอมจ่ายครับถึงเวลานั้นเนี่ยอะไรมันก็ห้ามไม่ได้นะบางครั้งคนเป็นโรคร้ายโดยเฉพาะโรคมะเร็งคือเป็นโรคที่หมอมีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถนะฮะขายแม้กระทั่งทรัพย์สินต้นตระกูลไปหมดเพื่อรักษาตัวเองก็มี นะสุดท้ายเป็นไงฮะเข้าหลุมเหมือนเดิม มันหนีกันไม่พ้นนะฮะแต่คราวนี้เอาละกับการที่เราจะมาไม่ต้องไปถึงนะจุดตรงนั้นและมาเลือกดูด้วยพอลลิตินเนี่ยนะครับบางครั้งโอเคกำลังทรัพย์แต่ละคนไม่เท่ากันนิยามคำว่าแพงก็เลยแตกต่างกันเอาเป็นว่าท่านลองทบทวนว่าท่านจ่ายอะไรที่แพงกว่าพอลลิตินไปไหมในชีวิตแล้วบางครั้งมันไม่ได้อะไรกลับมาเลยแต่วันนี้ถ้าท่านจ่ายพอลลิตินแล้วมันกำลังให้สุขภาพให้ชีวิตที่ยืนยาวของท่านให้ลดความเจ็บปวดทรมานที่ท่านเป็นท่านนึกถึงมุมนี้ก่อนนะฮะว่ามันคุ้มค่ามากกว่าตัวเงินที่ท่านกำลังจ่ายออกไปไหม ถ้ามันรู้แล้วเฮ้ยฉันป่วยอยู่แต่ถ้าฉันมีอายุยืนขึ้นฉันแข็งแรงขึ้นฉันกลับมาช่วยชีวิตฉันได้ฉันกลับมาทำงานได้มากขึ้นฉันสามารถสร้างเงินได้อีกมหาศาลมันเป็นการลงทุนที่ต่ำมากในบางครั้งนะครับต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้สูงเลยด้วยซ้ำแต่ครั้งนี้โอเคแน่นอนว่าต้นทุนทรัพย์คือมันหมดแล้วอ่ะจะทำยังไงดีก็ฉันรักษาตัวมาหมดเป็นล้านแล้วบางคนฉันซื้อกินมาหมดทุกอย่างแล้วหมดมาเป็นแสนๆนะเป็นล้านๆแล้วพอมาเจอพอลลิตินแพงจัง ไอ้ที่จ่ายเป็นแสนๆเป็นล้านแล้วไม่ได้ผลนั่นไม่โคตรแพงเลยเหรอครับ จริงไม่จริงครับนั่นแหละฮะคราวนี้ถ้าทุนทรัพย์มันหมดมันเหลือน้อยท่านเลือกทานเฉพาะตัวที่จำเป็นอันดับต้นๆของปัญหาสุขภาพหรือสิ่งที่เราต้องการดูแลก่อนโอเคไหมอาจจะ1กระปุกก็ได้นะไม่ได้มีใครว่าอะไรนะแต่แน่นอนว่า ผลลัพธ์ย่อมต่างกับการทานหลายๆตัว เพราะพอลลิตินมันแยกหลายระบบโอเคไหมมันแยกหลายระบบหลักการผมไม่รู้ว่าหลักการที่ไหนเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเป็นหลักการทางผมเราเป็นการใช้ธรรมชาติบำบัดเป็นการฟื้นฟูแบบองค์รวมโดยอาศัยศาสตร์แพทย์องค์รวมไม่ว่าเป็นแพทย์แผนจีนอินเดียซึ่งมีบันทึกทางการแพทย์มายาวนานในเรื่องของการ รักษาและฟื้นฟู ผู้ป่วยแบบองค์รวมคือการดูแลทุกระบบให้แข็งแรงแล้วระบบที่เสื่อมโทรมอยู่นั้นพร้อมกับการฟื้นตัวเขาก็จะดีขึ้นด้วยเองมันมีคำที่เขาเขียนไว้ชัดว่าระบบในร่างกายจะไม่สามารถฟื้นฟูได้ถ้าระบบอื่นๆยังไม่ดีฮะอันนี้คือบันทึกแพทย์นะที่เขียนไว้นั่นแหละฮะหลักการเราทำไมต้องกินหลายกระปุกก็กินให้มันครบทุกระบบที่มันเกี่ยวโยงของปัญหาของท่านและไปฟื้นฟูให้ครบให้ร่างกายทำงานดีสุขภาพแข็งแรงพอทุกอย่างทำงานดีโรคภัยมันก็อยู่กับเราไม่ได้นั่นเองนะฮะหลักการมีแค่นี้ท่านก็ลองดูว่าโอเคแหละเป็นอย่างฉันฉันจะกินสักเท่าไหร่ดีถ้ามีกำลังเงินเหลือนะเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ตายไปใครจะใช้จริงไหมเอามาใช้ตอนที่ยังมีลมหายใจมีแรงแล้วไปสร้างไปเก็บไปเพิ่มเติมมันได้นะครับโปรตีนหลักประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ถึง 3,000 แพงสุดนะครับแต่ละตัวนะฮะแล้วก็ที่เหลือท่านก็ลองเลือกดูนะฮะว่าทานกี่กระปุกบ้างปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะผมแนะนำว่าถ้าจะทานเนี่ยอยากทานให้เห็นผลกินไปตามนู้นตามนี้กินได้ฮะเลือกกินได้แต่มันคือชีวิตเรามันคือสุขภาพเราถ้ากินกับคนที่ไม่ได้รู้อะไรเลยก็เลือกกินได้ฮะแต่ท่านกินกับคนที่รู้และเข้าใจเนี่ยผมว่าท่านปลอดภัยมากกว่าแล้วก็ได้สุขภาพที่โอเคด้วยอ่ะกินไปเถอะถ้ามีกำลังกินเลยผมกินทีนี่ถ้าท่านเห็นด้านข้างนี่กินทุกตัวฮะนะมื้อหนึ่งเนี่ยเป็นกรรมนะเพราะผมรู้ว่าเซลล์ต้องการอะไร เราต้องการให้เซลล์มันอะไรอย่างน้อยเราก็ไม่ป่วยฮะนะในสถานการณ์ใดๆมันก็ตามภูมิข้างในแข็งแรงระบบต่างๆยังทำงานได้ดีเพราะท่านอยู่กับโรคใบนี้อย่างมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงโอเคคำว่าแพงอาจจะไม่มีในโลกครับถ้าท่านจ่ายไปแล้วคุ้มค่าแต่สิ่งที่รู้สึกแพงเพราะท่านจ่ายมันแล้วไม่คุ้มค่าถ้าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฮะกดแชร์ไปที่คนกำลังคิดว่าแพงไม่แพงตัดสินใจอยู่ลองพิจารณาดูตามที่ผมบอกแล้วก็อย่าลืมฮะคลิปดีๆแบบนี้กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยเพราะผมใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ